ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ พัฒนาการ 58 Sport for Life นะครับ ซึ่งเป็น Pump Track ใช่ไหมครับ นั่นนี่คือพี่ปุ้มครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
พี่ปุ้มครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Pump Track
ใช่
พัฒนาการ 58 ซึ่ง
ใช่
ไม่เคยรู้เลยว่าแถวนี้เขามีอย่างนี้
เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันจะเป็นที่รกร้างธรรมดาเพราะว่าด้านหน้าเขาเป็นร้านขายจักรยาน
อ๋อ อ่า
แบบปกติอะไรนะครับพวกเสือหมอบพวก
ครับ อ๋อ
mountain bike อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่
เราเดินใน track กันเลยดีกว่าพี่
ได้ทีนี้ตัวทางผู้บริหารเขาชื่นชอบจักรยานอยู่แล้วอะ
ที่ ใช่
แล้วเขาก็เลยแบบมีความคิดว่าเขาอยากทำ pump track ให้คนมาใช้แล้วตอนนี้ไม่คิดตังค์ด้วยนะ
จริงเหรอ
เท่าที่รู้ผมเห็นเด็กๆมาใช้รถไถอะแล้วก็เล่นๆกันตอนเย็นๆอะน่ารัก
ครับ คือ อย่างเงี้ยอ่านอย่างเราเห็นนะที่เป็นคลื่นๆน่ะ
ใช่
ไอ้รถขาไถที่เด็กๆเขาใช้กันน่ะ
ใช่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 เอามาเล่นกันแล้วก็มีพวก BMX
ครับ
นะ BMX จริงๆแล้วจักรยานทั่วไปเช่นเสือภูเขาเนี้ยก็ขึ้นได้
อ๋อ
จักรยานพับมาก็เล่นได้แต่ว่ารถวิบากยางหนามไม่ได้
หมายความ เพราะว่าเราต้อง save track ให้
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นการใช้ฟรีเนาะใช้ร่วมกัน
ใช่แล้วก็มันอยู่ในเมืองนั่นผมอยู่ในเมืองปุ๊บเนี่ยพอมันไม่มีเสียงสังเกตเนี่ยหันไปดูเนี่ยบ้านคนทั้งนั้น
อ่า
คือถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าหรือจักรยานเนี่ยหมดสิทธิ์
ต้องบอกก่อนว่าที่เมื่อกี้ที่ผมขี่รถมาเนี่ยทำเลดีมากนะตรงเนี้ยเพราะว่าติดโรงเรียนใกล้พัฒนาการเตรียมพัฒน์อยู่ซอยปากซอยเลย
ใช่ ใช่ เตรียมพัดใช่เตรียมพัดใช่
ใช่ เออ
แล้วก็ออกมอเตอร์เวย์ได้ออกอ่อนนุชด้านหลังได้ออกศรีนครินทร์ได้แล้วมันมีสะพานมันเชื่อมต่อมาแล้วพระรามเก้าเลย
ใช่ แล้วผมมาเนี่ยไม่ไกล แต่วันเนี้ยที่พี่ปุ้มจะพามาเนี่ย
ครับ
คือเราจะมาดู TALARIA กันพี่
ใช่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัด test ไว้นะครับเราเอารถเข้ามาทำตลาดอยู่พักนึงแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ทำแบบให้ลองจับลองกันจริงๆจังๆสักทีก็เลยถือว่าเอ้ยเราทำง่ายๆให้ลองมาเปิดประสบการณ์รถไฟฟ้า
เออ
ที่เป็นรถสไตล์วิบาก
อย่างเงี้ย ตัวก็จะมีจุดที่เราเห็น
พื้นเป็นแบบนี้เลยให้เขาเนี่ย
อ่า
ร่วนๆลื่นๆ
ครับเมื่อกี้เราลองขี่กันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้
ครับ
ทีนี้จะมาทำความรู้จักกับ TALARIA กันดีกว่าครับพี่ปุ้ม
ได้ แล้วก็เนี่ย set up ง่ายๆฮะก็มากันหลายคนเหมือนกันเมื่อเช้า
TALARIA ในนิยามของเขาคือจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ครับ
เราเรียกว่าจักรยานวิบากไฟฟ้า
อ่า
นะจักรยานวิบากไฟฟ้าเป็นตัวที่เรียกว่า บรรจุเข้ามาในการนำเข้าเลย
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ารถราคานี้แต่เป็นจักรยาน
ใช่แต่ทรงคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ก็จริงแต่มีที่ปั่นมาให้ด้วยนะ
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่าถอดเก็บออก
ยัง ใช่ เพื่อให้มันคล่องตัวขึ้นสำหรับการใช้งานจริง
ใช่ใช่แล้วก็ component ต่างๆที่บอกว่าเป็นจักรยานได้เต็มปากก็คือระบบเบรกเป็นของ
ครับ
mountain bike
อ่า
นะระบบ จานเบรกเอยหรือว่า
ครับ
ผ้าเบรกอะไรอย่างเงี้ยเป็นของ mountain bike นะช่วงล่างและโช้คนะครับเป็นของ
อ๋อ
mountain bike อันนี้เป็นตัวแต่งเนาะ
อ่ะ ตัวแต่ง
แล้วก็แต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีคันเร่ง ไฟฟ้าแบบนี้มันก็เลยเป็นมอเตอร์ไซค์
ใช่ พี่ ผมถามหน่อยดิ อย่างตัวแต่งเนี่ยนะครับ เขาให้กำลังเท่าไหร่ครับพี่ปุ้ม
หกถ้าผมจำไม่ผิดนะผม มอเตอร์ 3,000 วัตต์แต่กำลังขับ 6,000 เขาเรียก6กิโลวัตต์ป่ะ
6 กิโลวัตต์6 กิโลวัตต์
ใช่6 กิโลวัตต์ประมาณนี้ครับความเร็วสูงสุด 78เขาบอก 80 แต่ว่าผมคิดว่าประมาณ 78 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มี 2 โหมดนะเป็นโหมดที่เรียกว่า Eco ความเร็วสูงสุดประมาณ 45 นะแล้วก็โหมดสปอร์ตความเร็วไปที่
ครับ ครับ ครับ
78สิ่งที่มันโดดเด่นก็คือว่ามันน้ำหนักเบา 66 กิโลกรัม
เดี๋ยวนะ ที่ผมเห็นเนี่ยสมมติว่าเราจะไปเข้าป่าเนี่ยจากที่เราเคยจะต้อง แบกรถวิบากเอาต่ำๆรถ150ซีซี มันก็ต้องมี100 โลแล้วนะพี่
เนี่ยตัวนี้ 66 เองเพราะมันเป็นจักรยานเนี่ยทุกอย่างมันน้ำหนักเบาหมดใช่ไหมแล้วก็
อ่า อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ใช่รถที่ cross country อ่ะคือขี่ข้ามจังหวัดมันไม่เหมาะ
อ่า ใช่มันสำหรับการเป็นรถเพื่อสันทนาการ
ไม่ได้ละ แต่ถามว่า มันตอบโจทย์ผมเพราะอะไรรู้ไหม ผมรู้สึกว่าเหมือนเราออกกำลังกายมันเวลาแว่นไปวิ่ง
อ่าครับ
ไปอะไร2 ชั่วโมงเหนื่อยแล้ว
ครับ
คล้ายๆกันรถคันนี้มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์มันต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงเพราะนั้นมันจะกึ่งๆออกกำลังกาย
อ่าใช่
แม้กระทั่งใช้คันเร่งนะแต่เวลาไปเจอบนเขาบนดอยเนี่ยมันต้องก็ใช้ตัวใช้อะไร
ใช่ มันต้องเอี้ยวต้องอะไรช่วย
ใช่เพราะนั้น แบตเนี่ยเท่าที่ลองมาตลอดปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยเลยเนี่ยขึ้นเขาสูงๆชันๆขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยประมาณ4 ชั่วโมง
แสดงว่าพี่ใช้มาเป็นปีแล้วเหรอครับ
ใช่เกือบปีแล้ว
อ๋อ
ก่อนที่จะขายเนี่ยเอามาใช้ก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้ว่ารถอะไม่ใช่มาปุ๊บปุ๊บแล้วก็หมดล็อตหมดล็อตไม่เราลองเองมาเป็นปีแล้ว
ไม่ คือส่วนตัวอย่างแรกเรารู้สึกว่า เราไม่อยากมานั่งเคลมรถ ว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาเราทำธุรกิจเองเนี้ยเรามานั่งเคลมว่าเฮ้ย รถมีปัญหา
อย่างเงี้ยผมต้องบอกพี่อย่างเราเคยขายอะ เราจะรู้สึกว่าการเคลมเนี่ยมันเป็นอะไรที่วุ่นวายสำหรับชีวิตมาก
วุ่นวายมากเสียเวลามันคือเงินถ้าคุณต้องถอยหลังไปนั่งเคลมลูกค้าทำ
อ่า
paperwork เอารถมาให้ไปรับรถลูกค้ามันเป็นเงินหมดเลยนะเพราะฉะนั้นรถที่เราอยากทำคือเป็นรถที่
อ่า
เคลมน้อยที่สุดแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ว่าหนึ่งคือมันอึดมันถึกมันทน
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็เลยเอาบ้านจะเห็นว่าพี่ให้นักแข่งไปแข่งทั้ง
ครับ
hard enduro ทั้งอะไรทั้งลงน้ำทั้งโยนรถทั้งทิ้งถัง
ใช่ใช่
แล้วก็ สภาพมันก็แบบ คือแม่งไม่เป็นไร
อ่าอย่างใช่ที่ไอ้สนามนั้นที่ไหนอะพี่
อย่างมาก นี่พี่ให้ดู
ที่ดุยขี่อ่ะ
ที่ภูเก็ต
อ่า
นี่คันนี้เลย
คันนี้นะไปแข่งภูเก็ตมาแล้วนะแข่งกับรถวิบากมาแล้ว
คันนี้เลยคันนี้เลย คันนี้ไปแข่งกับเนี่ยไป Husqvarna ตัว FE 350ไปกับ KTM ตัว 6 Day นะฮะแล้วก็ กำลังอาจจะน้อยกว่าเขานิดนึง
อ่าครับ
เพราะนั้นเวลาขึ้นเนินชันๆเนี่ยความที่เป็นเครื่อง standard เนี่ย
อาจจะต้องช่วยเขาหน่อย
มันต้องช่วยเขาหน่อยมันไปไม่ถึงมันก็จะต้องแบบดันปล่อยรถแม่งลอยล้มคว่ำกันในนาดก็ตามนั้นแต่ว่า
อ่า
เราถือว่าเราต้องทำอย่างนั้นเพื่อ จะได้เช็คว่ารถเราอ่ะมันอยู่ในประมาณไหน
ใน ในเลเวลไหนเช็ค
เราถึงเข้าใจว่ากาบของเขาเนี่ยจะต้องทำเพิ่ม
อ่ะ
นะฮะสังเกตดูกาบต้องทำเพิ่ม
อ่า อย่า
แล้วก็ไอตัวเนี้ยต้องการมอเตอร์ต้องแข็งแรงขึ้นสำหรับตัวแข่ง
งนี้ครับ ที่พี่ปุ้มเขาออกแบบเพิ่มเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ คือพี่ปุ้มเองใช้คันนี้มาเกือบปีแล้ว
ใช่
แล้วก็เลยรู้ว่าเนี่ยจุดปะทะหรือจุดอ่อนของที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แกก็เลย
คือ โรงงานให้มาได้ระดับหนึ่งฮะแต่ถ้าเราใช้รถแบบ extreme
ครับ
มันก็ต้องอัปเกรดก็เหมือนรถทั่วไปอ่ะที่ต้องอัปเกรดให้มัน protect มีแข็งแรงขึ้นเหมือนรถที่ต้องมีกันแข้งกันล้มอะไรต่างๆอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่า อย่างนี้พี่ TALARIA จะเหมาะกับใคร
TALARIA เหมาะกับอย่างแรกเลยคือ ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบ outdoor ก่อน
ครับ
สองคืออาจจะไม่ได้อินกับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมากนัก
อ่า
ยังชอบจักรยานอยู่น้ำหนักเบา
ครับ
สามคือไม่ได้ เรียกว่าถวิลหาการเดินทางไกลๆทีหนึ่ง700-800 โล
อ่า
เขาต้องการ สนุกช่วงสั้นๆแล้วก็กลับบ้าน
เหมือนกับขับรถไปอยู่ชายป่าอ่ะดันสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเลิก
ใช่ ใช่ถูกประมาณนั้นเพราะนั้นเราจะแพ็ครถเนี่ยใส่ท้ายรถไปสมมติเราไป camping ที่ไหนสักแห่งสมมติเรายกรถไปเชียงใหม่เงี้ยเราเอารถเราสมมติอ่ะตอนนี้คนฮิตไปที่วัดหลวงขุนวินเงี้ยตาม enduro
อ่าครับ ครับ
เอารถจอดตีนเขาเลย แล้วขึ้นไปบนนั้นอ่ะ10 กว่าโล
ออก
ปึ๊บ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 มาเอาขึ้นท้ายรถแอร์เย็นๆกลับ
แป๊บหนึ่ง อ่า เอออย่างนี้ก็ดี
พอแล้ว
คือบางทีเราก็ไม่คนแบบอยากจะบิดแบบเลือดสาดขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่แต่ถามว่าเรามีรถที่เอาไว้เดินทางไกลไหมเรามีนะ
มี
เรามีไว้อีกแบบหนึ่ง
อ่า อันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
แล้วก็ผมขายดีกับสวเยอะมากสวสูงวัย
อ่า
ที่ใจยัง enduro อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่จะต้องไปเอารถคันใหญ่ๆให้อยู่
อ่า อ่า
แต่เขายังอยากขึ้นไป ผาตัด
ต้อง
หรือว่านะคะยังอยากขึ้นไป บนดอยกับรุ่นน้องๆ
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้วัยรุ่นอาจจะไม่เข้าใจแต่อย่างวัยเราเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางที
กูยังอยากไปอยู่อ่ะ
เออแต่ว่าน้ำหนักด้วยน้ำหนักหรืออะไรที่มันจะต้องแบกไปเยอะๆเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวนะ
ใช่ใช่ล้มไป 2-3 ทีเราก็ heart rate ขึ้นแล้วอันนี้เป็น fact ใช่ไหม
อ่า
สองคือเด็กๆที่เพิ่งเห็นเริ่มมาขี่เนี่ยเพื่อจัดทรง
อ่า
มันไม่ต้องห่วงกับการที่จะต้องมานั่งแบบสตาร์ทรถ แล้วก็ ใช้นะเด็กตัวที่แบบใช้ตัว
ใช่
50 cc อะไรอย่างเงี้ยก็มาจัดทรง
แต่ถ้าเราสนใจดูได้ยังไงพี่ TALARIA
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ Sport for Life นะเป็น dealer ของเรานะฮะที่พัฒนาการ 58 ปากซอยเลย
ครับ ปากซอยเลย เห็นง่าย
กับอีกที่หนึ่งก็คือ Sport for Life ที่ใต้ตึกอื้อจือเหลียงตรงสวนลุม
ๆอ๋อ
มีตรงนั้นด้วยแต่ตรงนั้นไม่มีที่ test
ถ้าอยาก test มาดูที่นี่และ
มาดูที่นี่รถมี
test ที่นี่เลย
test ให้ตลอดนะครับรถมี test ให้ตลอดแล้วก็ ผมอยากจะ กลับไปคำถามที่แว่นพูดเมื่อกี้นิดหนึ่งว่าใคร
ครับ ใช่
ซึ่งผมมีลูกค้าที่ทำการเกษตร มีไร่
อ่า
เป็นร้อยร้อยไร่อ่ะเขาใช้ UTV อยู่ใช้อะไรอยู่คือค่าน้ำมันเอ่ยค่าดูแลรักษาเอ่ยเนี่ยค่อนข้างจะแพง
อ่า
เพราะฉะนั้นพอไปเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ย
มันก็ตอบโจทย์เขา
เขาสามารถจะวิ่งตรวจงานเขาได้ในไร่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำเกษตรกรรมที่เป็นลักษณะแบบ Industry แบบใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เริ่มถูกใจกับสิ่งนี้ เพราะว่าถึงเวลาจริงๆมันใช้โซล่าจากแสงอาทิตย์ลงมาเก็บได้นะมันมี
อ๋อ เออใช่เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนที่เขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะมีโซลาร์เซลล์อะไรเยอะแยะไปหมดอืม
ชุดนอนนา ใช่ ใช่ใช่ไม่ต้องเก็บน้ำมันหลอด อีกต่อไป แล้วคนที่อยู่เกาะก็ ไม่ต้องใช้น้ำมัน
กระซิบราคา
ราคาตอนนี้อยู่ที่ 255,000 บาท
อ่า
รวม VAT แล้ว
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้กับ Sport for Life ครับ แต่จะต้องดาวน์เยอะหน่อย แล้วก็ได้ผ่อนได้
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยจุดประสงค์ผมเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าโรงงาน TALARIA Industry แผนไป
อ่าแผนปั๊บ
มา มานะครับ
<laughs> ทางโรงงานมาเองอ่า
มาที่เมืองไทยแล้วโรงงานกำลัง set up อยู่ วันนี้เราจะฝากบอกว่าโรงงาน set up เสร็จน่าจะสิ้นปี เพราะฉะนั้นเราจะมีTALARIA ที่ประกอบไทยในราคาที่ต่ำกว่า
อ่ามันจะถูกลง
ถูกลงนะครับราคาที่จับต้องได้
ครับ อ่า
มากขึ้นนะฮะเพื่อที่จะคิดว่าปีหน้าน่าจะมี 2 โมเดลออกมา
อืม
กระซิบเลยว่ามีตัวเริ่มต้นราคาแสนต้นๆ กับตัวท็อปราคาแสนกลาง
อ่าแสดงว่าหายไป7-8 หมื่นเลยนะ
ๆหายไปเลยตรงนั้น เพราะนั้นตัวนี้ผมก็คือว่าทำเป็นรถก็คือผมไม่ซีเรียสแล้ว ผมคิดว่าเป็นรถที่เอาให้โชว์ให้คนได้ลอง
อ่า
นะแต่ว่าเราไปรอตัวประกอบไทย ผมบอกได้เลย
ก็คือว่าตอนเนี้ยอ่ะอยากลองมาลองเก็บตังค์เลยลองเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลองลองลองอ่ะ
แล้วก็ผ่อนได้ด้วยกับที่นี่ใช่ใช่
ผ่อนได้ใช่แต่ว่าหลังสิ้นปีรถจะถูกลง
รถจะถูกลงแล้ว เราพยายามจะเดินหน้าเรื่องของตัวที่คนถามมามากก็คือตัว Street Legal
ครับ
คือมีใบขับขี่
อ่า
มีทะเบียน
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามจะเดินหน้าตรงนั้นอยู่เพื่อให้การผ่อน
อ๋อ
ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นดาวน์น้อยผ่อนยาวได้มากขึ้นด้วย
ครับ อ่า
นั่นเป็นสิ่งที่เราพยายามทำนะ
อ่า
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะผ่านขั้นตอนนั้นได้มากน้อยแค่ไหนว่าท่านก็รู้ว่ามันไม่ง่าย
อ่า ใช่มันยากมันยากอยู่พี่เพราะว่าด้วยกฎราชการแล้ว
เพราะว่าที่จะผ่าน นะทั้งขนส่งทั้งอะไรเงี้ยซึ่ง อย่างอื่นเราคิดว่ามันตอบโจทย์แล้วล่ะ เพราะว่าเรื่องของ torque power ที่มันไม่เป็นภาระบนท้องถนนก่อน
ครับ
แล้วก็ความเสถียรของรถที่ไม่เป็นภาระในท้องถนน
ครับ
เบื้องต้นเป็นสิ่งที่มันจบแล้วในตัวของมันนะครับ
อืม ครับต้องขอบคุณพี่ปุ้มมากครับขอบคุณคร
ไม่เป็นไรครับยินดีนะครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ